สวัสดีค่ะ ต้นหอมนะคะ
สวัสดีค่ะนภัทรค่ะ
สวัสดีค่ะ มินนี่ค่ะ สวัสดีค่ะ แอลค่ะ
พวกเราก็คือหนึ่งในนักแสดงของเรื่องนี้ถูกไหมลูก
ใช่ค่ะ
แต่ละคนรับบทเป็นอะไรยังไงคะ
หนูรับบทเป็นนางเอกตอนเด็กค่ะ
หนูรับบทเป็นหมอผีค่ะ
หนูเป็นผีเด็กค่ะ หนูรับบทเป็นผู้ช่วยหมอผีค่ะ
เป็นยังไงบ้างลูกวันนี้ตื่นเต้นไหมเดี๋ยวภาพยนตร์เราจะแบบว่าฉายออกไปให้แบบว่าทุกคนได้ดูแล้ว
ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะแบบอยากดูว่าแบบเรื่องที่เราแสดงมาเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างแบบตื่นเต้นมากๆอยากดูมากๆเลย
ถามน้องๆหน่อยดีกว่า เรามาเล่นหนังผีอะไรครั้งเนี้ยแล้วเรายังเป็นเด็กอยู่มีแบบการถ่ายทำแล้วเราเจอผีจริงๆเลยไหมคะ
ก็อาจจะยังนะ
อาจจะยัง มีแบบได้ยินเสียงได้อะไรไหมหรือว่าไม่สัมผัสอะไรไม่ได้เลย
ไม่มีเลยค่ะ
ไม่มีเลยหรอ ใครดึกดึกดื่นๆก็ไม่เจอ
ไม่เจอค่ะ
จริงๆเราเป็นคนกลัวผีไหมลูก
ไม่กลัวค่ะ
ก็คือพร้อมลุยสู้ทุก
สี่คนไม่กลัวเลยเหรอคะ
อาจจะยังค่ะ
อาจจะยัง จิตแข็งมากๆเลย
แล้วระหว่างถ่ายทำเราเจออะไรแบบแปลกๆไหมคะแบบไม่ใช่ผีแต่แบบอย่างอื่นอะไรอย่างเงี้ย
มีแค่ไฟดับอย่างเดียวค่ะ
ตกใจไหมลูกไฟดับ
นิดนึงค่ะนิดนึง
เราได้ตามหาสาเหตุไหมว่าอะไรมันเป็นยังไงระเบิดหรืออะไรยังไง
ไม่ค่ะ
ก็คือผ่านไปได้ดีซีนไหมมันเป็นซีนอะไรเล่าได้ไหม
แง้มๆหน่อยกระตุกหน่อย
แบบว่าถ่ายใกล้จบกองแล้ว แต่ว่าอยู่ดีๆไฟก็ดับเลยค่ะ
แล้วเราทำยังไงต่อคะวันนั้น
ก็เหมือนรอแป๊บหนึ่งให้ไฟมันมาค่ะ จากนั้นไฟก็มาจริง
ๆถามหน่อยว่าน้องๆทั้งสี่คนก็เล่นร่วมกับพี่คิม คิมว่าคิมคอปเปอร์เลยใช่ไหมคะ
ใช่
เป็นยังไงบ้างคะกับการร่วมงานพี่ๆนักแสดง
ตื่นเต้นมากค่ะ แล้วก็พี่เขาแสดงดีมาก
พี่เขาหล่อไหม
หล่อค่ะ
ชอบไหมชอบไหม
ชอบ
ใครหล่อกว่ากันสองคนนั้นใครหล่อกว่ากัน
ก็ต้องทั้งสอง
แล้วเขามีแกล้งอะไรพวกหนูบ้างไหมในระหว่างการแสดงอะไรอย่างเงี้ย
ก็ระหว่างที่ถ่ายอยู่ก็เขาก็เล่นตามบทแต่ว่าหนูตกใจค่ะตกใจนิดนึง
แล้วน้องคิดว่าทั้งสี่คนเนี่ยยากไหมในการเล่นหนังการแสดง acting อะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่เท่าไหร่
ไม่ค่อยไหร่แต่ว่าก็ยังอยู่
มันมีสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันท้าทายสำหรับเราบ้างไหมคะแต่ละคนเลยลูก เริ่มที่หนูก่อนเลยนางเอกตอนเด็กยังไงบ้างสิ่งที่คิดว่าท้าทายสำหรับตัวเอง
ก็แบบ ต้องพยายามแบบบิวอารมณ์ตัวเองให้ไปเข้าไปอยู่ในบทบาทนั้นนะคะ ก็แบบ ก็ต้องแบบ พยายามนิดนึงเพราะนี่ก็เป็นเรื่องแรกของหนูเหมือนกัน
ค่ะหนูนะคะ
ซีนเสกข้าวสารค่ะ ตลกมากบอกเลยค่ะ ต้องไปดูนะคะ
ซึ่งวันนี้หนูก็จะทำให้พวกพี่ดูด้วยใช่ไหมลูกว่าเสกยังไง
ใช่ค่ะ
ไหนลองทำหน่อยเสก
เอาข้าวสารมาสิ ออกไป
เออ
ไป
เออ เออถือว่าเราติดตามแล้วสีนี้นะคะหนูนะคะลูก
ของหนูคือซีนที่หนูต้องทุบหัวพี่จิ๊บค่ะ
ทำอะไรซีเลยนะคะ
ทุบหัวพี่จิ๊บค่ะ
ไม้ไปดูเขาทำไมลูก
เพราะหนูเป็นเด็กผีเด็กค่ะหนูเป็นผีเด็ก
อ๋อก็เลยต้องยากนิดหนึ่งเพราะเราต้องเล่นกับรุ่นพี่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เสกข้าวสารเหมือนกันค่ะ
เสกข้าวสารเหมือนกันแสดงว่าในเรื่องมีการเสกข้าวสารหลายรอบ
เปล่าค่ะ เล่นด้วยกัน
เล่นด้วยกัน
ใช่
ไหนลองเล่นคู่หน่อยได้ไหมคะตอนเสกข้าวสาร
ได้ค่ะ เอาข้าวสารมาสิ ลงไปในหม้อ
เออ ค่ะ
ออกไป
เออ
ออกไป
เออ เออ
ไปอ่ะ ไม่เนี่ย
จบยัง
จบแล้ว
อ๋อเดี๋ยวก็ติดตามเนาะติดตามในโรงภาพยนตร์
ใช่
ใช่
นะคะอ้าววันนี้หนังเราเข้าแล้วค่ะอยากให้ฝากหนังของเราหน่อย
ค่ะ ก็ฝากติดตามผลงานเลี้ยงรุ่นของเราด้วยนะคะ รับชมได้ที่ 18 กันยาค่ะ
แต่ละคนเลยค่ะ
ก็ฝากผลงานของหนูด้วยนะคะแบบเข้าโรงภาพยนตร์วันที่11กันยายนนี้แล้วค่ะเลี้ยงรุ่นนะคะฝากด้วยนะคะ
หนูลูกหนูฝากหนัง
ฝากผลงานของหนูด้วยนะคะ มาดูพวกเราเลยค่ะ ฝากเลี้ยงรุ่นด้วยนะคะ ฝากติดตามพวกหนูด้วยค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ภาพนิ่งอินเสิร์ตนะ